สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูเมย์อีกแล้วนะคะ คุณครูสุทธิสาพรหมเสนนะคะ วันนี้นะคะครูเมย์จะมาสอน ในเรื่องพหุนามนะคะ ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่2นะคะ ในวันนี้เราจะมาสอนเรื่องการบวกพหุนามนะคะ เรามาเรียนเรื่องการบวกพหุนามกันเลยดีกว่านะคะ การบวกพหุนามก็คือการบวกเอกนามในแต่ละพจน์เข้าด้วยกันนะคะ วิธีทำนะคะ วิธีทำในการบวกพหุนามจะมีทั้งหมด2วิธีนะคะ นักเรียนสามารถเลือกวิธีที่1หรือวิธีที่2ที่ครูเมย์กำลังจะสอนได้เลยนะคะ ในแบบฝึกของนักเรียนนะคะ แต่เดี๋ยวครูเมย์จะมาสอนวิธีที่1ก่อนละกันนะคะ เรามาเรียนวิธีที่1พร้อมกันก่อนนะคะ วิธีที่1นะคะ 5x กำลัง3บวกลบ 4y ยกกำลัง2บวก 2x ลบ y นะคะ บวกกับ ลบ 3x ยกกำลัง3บวก 2y ยกกำลัง2ลบ 3x บวก 2y ลบ5นะคะ โอ้โจทย์ข้อนี้ยาวนะคะ วิธีแรกที่เราจะทำนะคะ ก็คือการที่เราจะรวมพจน์ของเอกนามที่มีตัวแปรเหมือนกันหรือ มีดีกรีพหุนามเท่ากันนะคะ คุณเมย์ขอใช้สีที่หลากหลายหน่อยนะคะ นักเรียนจะได้ดูอย่างเห็นได้ชัดเนาะ ข้อนี้นะคะ เรามารวมพจน์ของ x ยกกำลัง3ก่อนเนาะ เรามาหา x ยกกำลัง3ในแต่ละพจน์กันก่อนนะคะ อันนี้ใช่ไหมคะ ขออภัยนะคะ เรามาดูนี่ก่อนนะคะ x ยกกำลัง3คือพจน์นี้ค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปครูเมย์จะดูที่มันเป็น y ยกกำลัง2นะคะ เอกนามตัวที่พจน์ที่มี y ยกกำลัง2นะคะ ก็คือพจน์นี้นะคะ ครูเมย์ขอใช้สีที่หลากหลายในการสอนที่มันชัดเจนขึ้นหน่อยนะคะ มาดูตัวนี้นะคะ พจน์ที่เป็น x นะคะ ก็จะมี 2x แล้วก็ลบ 3x นั่นเองนะคะ และตัวต่อไปนะคะ คือพจน์ที่มี y นะคะ พจน์ที่มี y นะคะ อีกพจน์หนึ่งนะคะ ก็คือตัวที่มันเป็นค่าคงที่นะคะ ก็คือ5เนาะ แต่5มันไม่มีคู่ใช่ไหมลูก มันไม่มีคู่เราก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็มาดูเลยวิธีที่1นะคะ ครูเมย์จะรวมพจน์ที่เป็น x ยกกำลัง3ในวงเล็บเดียวกันก่อนเนาะ ต่อไปนะคะ ครูเมย์จะรวมพจน์ที่เป็น y ยกกำลังสองนะคะ บวก 2x ลบ 3x ต่อไปนะคะ ครูเมย์จะรวมพจน์ที่มี y นะคะ ลบ y บวก 2y และสุดท้ายที่มันไม่มีเพื่อนก็คือลบ5ใช่ไหมคะนักเรียน เรามาดูกันเลยนะคะ เราจะใช้วิธี ดึงสัมประสิทธิ์ออกมานะคะ แล้วก็เอามาบวกกันได้เลยนะคะ หรือไม่เราก็จะดูแบบนี้ถ้าใครทำเป็นก็ทำได้เลยนะคะ แต่ว่าครูเมย์ขอดึงสัมประสิทธิ์ก่อนเนาะเพื่อให้เห็นได้ชัดนะคะ ลบ3อันนี้เราจะเป็นดึง x เนาะ บวก พจน์นี้เราจะดึง y ใช่ไหมคะ ส่วนลบ5ก็อยู่เฉยๆของมันเลยค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะหาคำตอบของพหุนามของเราเลยนะคะ 2x ยกกำลัง3ลบ4ลบ4บวก2ได้ลบ2ใช่ไหมลูกลบ 2y กำลัง2โอ้ขออภัยค่ะ ลบ 2y ยกกำลัง2 2ลบ3ตอนนี้ครูเมย์อยู่พจน์นี้แล้วนะ ครูเมย์อยู่พจน์นี้แล้วนะคะ2ลบ3เนาะ2ลบ3ได้ ลบ 1x ใช่ไหมคะ บวก โอ้อย่าเพิ่งบวกนะคะ พจน์นี้นะคะ ลบ1บวก2ลบ1บวก3ได้บวกลบ1บวก2ได้ลบได้บวก 1y บวกลบ5ตอบได้เลยนะคะ ถ้าเรารวมเสร็จแล้วเราสามารถตอบได้เลย อันนี้คือวิธีที่1นะคะ วิธีที่1ที่เราหาคำตอบเนาะ วิธีที่2คือวิธีแนวตั้งนะคะ วิธีแนวตั้งนะคะ จุดที่เราจะต้องสังเกตและจะต้องทำนะคะ ก็คือการเรียง ตัวแปร ตั้งแต่ดีกรีมากไปจนถึงดีกรีน้อยนะคะ เราสามารถเรียงให้มันเป็นดีกรีที่มากไปหาน้อยเพื่อการดู ให้ชัดเจนเนาะ มันคือวิธีการ ตั้งบวกปกติเลยค่ะนักเรียน หรือเราจะเอาพจน์แรกเป็นพจน์ตั้งก็ได้นะคะ พจน์แรกเป็นพจน์ตั้งแล้วเราก็ดูพจน์ข้างหลัง ดูพจน์ข้างหลังว่าอันไหนที่มันมีสัมประสิทธิ์เท่ากับเราอะค่ะ ดูเนาะ อันนี้เป็น x ยกกำลัง ขออภัยคุณเมย์เขียนโจทย์ผิด มันเป็น x ยกกำลัง3ใช่ไหมลูก เป็น x ยกกำลัง3มันเป็น x ยกกำลัง3นะคะ ดังนั้นตัวแรกมันจะเป็นลบ 3x ยกกำลัง3พจน์ต่อไปของเรามันคือ y ยกกำลัง2ใช่ไหมลูก เราก็เอา y ยกกำลัง2ของตัวเนี้ย มาเขียนให้มันตรงกัน มาเขียนให้ตรงกันมันก็จะเป็นบวก 2y ยกกำลัง2ต่อไปเราจะมาดูพจน์ x ใช่ไหมคะ พจน์ x เราก็ดูเลยพจน์ที่มันเป็น x เนาะ พจน์ที่มันเป็น x เราก็เขียนให้มันตรงกัน มันก็จะเป็นลบ 3x ต่อไปก็จะเป็นพจน์ y ก็จะได้ 2y ลบ5ใช่ไหมลูก คุณเมย์ขอขีดเส้นนะคะ ต่อไปจะเป็นพจน์ที่เราหาคำตอบนะคะ เอามาบวกกันใช่ไหมลูก ลบ5ไม่มีเพื่อนมันก็ใส่ไปเลยใช่ไหมคะ มันบวกกันเนาะ มันไม่ใช่ลบเนาะ ต่อไปนะคะ มันเป็น y ใช่ไหมลูก y เราก็ดึงลงมาเลยนะคะ ดึง y ลงมาก่อนแล้วเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกัน ลบข้างหน้าไม่มีอะไรแบบนี้คือ1แน่นอนค่ะ ลบ1บวก2ได้บวก1ใช่ไหมคะ ต่อไปดึง x ลงมาเลยค่ะ ดึง x ลงมาเลย ดึง x ลงมา แล้วเอาสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าตัวแปรของเรามาบวกกันค่ะ บวก2ลบ3ได้ลบ1ใช่ไหมคะ ต่อไปก็ดึงลงมาค่ะ ดึงตัวแปรลงมานะคะ ดึงตัวแปรลงมา ตัวแปรของเราในข้อนี้ก็คือ y ยกกำลัง2ใช่ไหมคะ ลบ4บวก2นะคะ ลบ4บวก2ได้ลบ2ต่อไปนะคะ ดึง x ยกกำลัง3ลงมาค่ะ5บวกลบ3ได้2นะคะ เราสามารถตอบได้เลยนะคะ ตอบ คุณเมย์ไม่พอเขียนแล้วนะคะ คุณเมย์ขอลบบรรทัดนิดนึง คุณเมย์ตอบ 2x ยกกำลัง3ลบ 2y ยกกำลัง2ลบ 1x บวก 1y ลบ5หรือเราจะเขียนแค่ลบ x บวก1บวก y อย่างนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนจะสะดวกเลยนะคะ ส่วนข้อนี้นะคะ เรามาลองทำในวิธีแรกกันก่อนดีกว่านะคะ วิธีแรกก็คือวิธีการดึงแต่ละพจน์ของเอกนามเนาะ วิธีทำนะคะ ลบ 2x ยกกำลัง3บวก 5x ยกกำลัง2ลบ8บวก 5x ยกกำลัง2ลบ 2x บวก7นะคะ เรามาดูตัวที่มันเหมือนกันก่อนละกันเนาะ ตัวที่มันมีค่าตัวเหมือนกันนะคะ x กำลัง3ดูที่เหลือมี x กำลัง3ไหมลูก ไม่มี แปลว่า x กำลัง3ของเราไม่มีเพื่อนเลยนะคะ เราก็จะทิ้งไว้แบบนั้นนะคะ ต่อไปเรามาดูกำลัง2สิ กำลัง2มีค่ะ กำลัง2 x กำลัง2มีนะคะ มีเราก็จับคู่ไว้นะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ ค่าคงที่เนาะ ค่าคงที่คือเลข8นี่เลข7มีค่ะ แปลว่าตัวที่ไม่มีอีกตัวหนึ่งก็คือ x เฉยๆเนาะ x เฉยๆคือไม่มีคู่ การที่มันไม่มีคู่คือการที่มันจะอยู่ของมันเองด้วยตัวมันเองนะคะ เราไม่ต้องไปทำไม่ต้องไปหาคู่ ไม่ต้องไปจับคู่ให้มันเนาะ ดังนั้นนะคะคุณเมย์ขอเขียนตัวที่ไม่มีเพื่อนอยู่ก่อนละกันเนาะ คุณเมย์จะเขียนตัวที่ไม่มีเพื่อนอยู่ก่อนนะคะลบ 2x อันนี้คือไม่มีเพื่อนนะคะ บวก 5x บวก 5x ยกกำลัง2อันนี้คือคุณเมย์เอาที่กรอบสีน้ำเงินมาเนาะ นี่นะคะ นี่คือสีน้ำเงินของเรานะคะ ตัวต่อไปนะคะ บวกลบ8บวก7นะคะ อันนี้คือในกรอบของสีแดงของเรานะคะ คือค่าคงที่เนาะ ดังนั้นเราจะมาเขียนได้เป็นลบ 2x ยกกำลัง3ลบ 2x บวก เอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันใช่ไหมคะ x กำลัง2บวกกันได้เลยเนี่ย บวกได้เท่าไหร่ลูกลบ8บวก7ได้ลบ1ใช่ไหมคะ ต่อไปนะคะ 2x ยกกำลัง3ลบ 2x บวก5บวก5ได้10 x ยกกำลัง2ลบ1ครูเมย์ขอเขียนให้อยู่ในรูปสวยงามครูเมย์ขอเรียงพจน์จากดีกรีมากไปน้อยนะคะลบ 2x ยกกำลัง3แล้วก็บวก 10x ยกกำลัง2แล้วถึงจะเป็น 2x ลบ1คุณเมย์ขอตอบแบบนี้แล้วกันนะคะพอเราทำเป็นแล้วอยู่ที่พวกเรานะคะ ว่าพวกเราจะเลือกวิธีที่1หรือวิธีที่2เนาะข้อนี้นะคะ ข้อนี้ครูเมย์ขอ ขอใช้วิธีตั้งหารแล้วกันนะคะ ตั้งหารเราจะต้องเรียง เมื่อเราใช้วิธีตั้ง แนวตั้งนะคะ ขออภัยค่ะ ใช้วิธีแนวตั้งเราจะต้องเรียงสัมประสิทธิ์ก่อนนะคะ เรามาดูข้อนี้เนาะ ข้อนี้มันเป็น x 4x ยกกำลัง3บวก 12x ลบ12ใช่ไหมลูก เราเห็นไหมว่าพจน์ที่มันหายไปอ่ะ พจน์ที่หายไป มันคือ x ยกกำลัง2ใช่ไหมลูก พจน์ x ยกกำลัง2หายไป ดังนั้นเมื่อเราจะตั้ง บวกหรือตั้งลบหรือตั้งอะไรสักอย่างนะคะ ตั้งบวกตั้งลบเราจะต้อง คำนึงถึงเรื่องนี้ด้วยนะคะ คำนึงว่า x ยกกำลังสองมันหายไป เราจะเขียน x ยกกำลัง3บวก 0x ยกกำลังสองมันหายไป มันแปลว่ามันเป็น0ใช่ไหมลูก เราก็เขียนให้มันไปเลยก็ได้ ลบ12ใช่ไหมคะ ตอนนี้คือครูเมย์เรียงได้แล้วนะคะ ต่อไปเรามาดูนะคะ 6x ยกกำลังสองมันอยู่ในพจน์ของ x ยกกำลังสองใช่ไหมลูก เราก็เอามาตรงกับ x ยกกำลังสอง ใช่ไหม บวก 9x 9x มันตรงกับพจน์ x ใช่ไหมลูก มันตรงกับพจน์ x เราก็จะเอามาเขียนให้มันตรงกับพจน์ x ก็คือ 9x ลบ27มันคือพจน์ของค่าคงที่นะคะ เราเอามาบวกกันใช่ไหมคะ พอเราเขียนแบบนี้แล้วเราก็สามารถเอามาบวกกันได้เลย แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือเราจะต้องเรียงพจน์ให้ได้ก่อนนะคะ เราต้องเรียงพจน์ ถ้าเราไม่เขียน 0x ยกกำลังสอง เราอาจจะเว้นเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดนะคะ 10ลบ12บวกลบ27 เครื่องหมายเหมือนกัน เอาตัวเลขมาบวกกันเลยก็ได้3ลบ39ใช่ไหมคะ ครูเมย์บอกเสมอว่าเราจะดึง x ลงมานะคะ ดึง x ลงมาเนาะ ดึง x ลงมาแล้วเอาตัวแปร ขออภัยค่ะ ดึงตัวแปรลงมาแล้วเราจะเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกันใช่ไหมคะ 12บวก9ได้ 21นะคะ x กำลังสอง ดึงตัวแปรลงมานะคะ เราจะดึงตัวแปรลงมาเสมอนะคะ ดึงตัวแปรลงมาแล้วเอาสัมประสิทธิ์มาบวกกัน0บวก6ได้6ค่ะ บวก อันนี้ไม่มีอะไรเลย แต่ความจริงเรา จะเขียนก็ได้หรือไม่เขียนก็ได้เนาะ แต่ถ้าเราเขียนมันก็จะเป็น 0x ยกกำลัง3แบบนี้ใช่ไหมคะ แต่ในที่นี้คือมันเป็นตัวแรกเราไม่ต้องเขียนก็ได้ เพราะเราจะไม่งงตัวแรกนะคะ เราก็สามารถดึงลงมาได้เลยก็เป็น 4x ยกกำลัง3นะคะ ตอบ ตอบนะคะ 4x ยกกำลัง3บวก 6x ยกกำลัง2บวก 21x ลบ39นะคะ เราสามารถตอบได้เลยนะคะ เรามีครูเมย์สอนทั้งวิธีที่1และวิธีที่2ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ หวังว่านักเรียนจะทำแบบฝึกหัดได้เนาะ สามารถไปทำแบบฝึกหัดได้เลยนะคะ แล้วติดตามดูครูเมย์ในคลิปต่อไปเรื่องการลบของพหุนามในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ